อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
มาเรื่องของกำนันนกกันหน่อยน้องพิมพ์ สังคมควรจะ
ค่ะ
บางคนก็ถอดใจนะคือพอขึ้นชื่อว่าเป็นตำรวจไทยอ่ะน้องพิมพ์เขาก็ถอดใจกันไปแล้วอ่ะเราควรจะแต่เราไม่อยากคิดอย่างนั้นเลยไงครับในฐานะสื่อมวลชนเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างครับน้องพิมพ์
อืม คือมันมีความคืบหน้ามาตรงที่ว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องซ้อนกันอยู่ค่ะพี่วีอันเนื่องมาจากว่า กำลังจะ ปิดปีเกษียณคือข้าราชการเอาพูดง่ายๆผบ.ตร.กำลังจะเกษียณตอนนี้ <coughs> ยังไม่ทราบว่าใครจะขึ้นมาเป็นผบ.ตร.ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่นายกเศรษฐาจะเข้ามาเนี่ยจริงๆบิ๊กตู่ประชุมกตร.นัดสุดท้ายแล้วมีการเคาะชื่อกันออกมาเรียบร้อยแล้วแต่มีหนึ่งในคณะกรรมการกตร.ยกมือฟวับแล้วเสนอเลยบอกว่าเอ๊ะรอรัฐบาลชุดใหม่ดีกว่าไหมชื่ออักษรย่อออ่างชื่อตัวเดียวไปหาเอาแล้วกันถ้าบอกย่อกว่านี้ก็จะรู้แล้วว่าเป็นใคร <laughs> เสนอไปว่าอย่าเพิ่งเคาะออกมาดีกว่าไหม มีข่าววงในหลุดออกมาว่าบิ๊กตู่ไม่ค่อยพอใจโกรธนะคะหลังจากนั้นก็คือเลยเดินออกจากที่ประชุมกตร.เลยแต่อันนี้ไม่ทราบว่าจริงไม่จริงประการใดเป็นข่าวที่ลือออกมาแต่ว่าเอาล่ะก็ถือว่าอดีตนายกบิ๊กตู่ให้เกียรตินายกคนใหม่เพราะว่า คนใหม่จะต้องทำงานคู่กับนายกและรัฐบาลใหม่ดังนั้นเอาล่ะท่านก็คงเห็นว่ามันก็คงมีเหตุผลนั่นแหละก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนายกเศรษฐาค่ะที่จะเป็นคนเคาะอีกทีหนึ่ง4ตำแหน่งที่ว่าตรงนี้ พี่วีกับคุณผู้ชมก็คงจะเดาได้ไม่ยากเพราะว่าโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยมี3รายชื่อที่แบบ1 2ประเภทนะคุณสมบัติได้ กับอาวุโสได้แต่อาวุโสได้เนี่ยไม่เท่าคุณสมบัติที่แบบฉันออกสื่อฉันออกสื่อฉันออกสื่อเยอะแล้วมันมีคดีของกำนันนกขึ้นมาพอดีเลยนะคะพี่วี
อืม
ก็เลยทำให้มันซ้อนกันอยู่ในทีพี่วีก็รู้สึกใช่ป่ะ
รู้สึกครับก็คือบิ๊กโจ๊กก็เป็นหนึ่งในสี่รายชื่อใช่ไหมครับเรายังเคยสงสัยกับน้องพิมพ์เลยว่าเขา
อืมอืม
ใช้ยานพาหนะประเภทไหนในการเดินทางนะครับเพราะว่าเขาโผล่ไปได้ทุกที่เลยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าสื่อก็ตามไปคือบิ๊กโจ๊กนี่ไม่หายไปจากพื้นที่ข่าวเลยแต่ว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็เป็นบิ๊กโจ๊กอ่ะมันก็เป็นตลกเรื่องใหญ่นะครับคือ
อืมอืม
มีอะไรสำเร็จบ้างหรือเปล่านะครับในแต่ละเรื่องเนี่ยบางเรื่องคือด้วยความที่ nature ของข่าวมันพัฒนาไปเรื่อยๆอาจจะสำเร็จแต่เราก็จะไม่ค่อยเห็นคน follow up แล้วเพราะมันจะมีเรื่องใหม่ตามมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าพอเป็นเรื่องนี้เนี่ยแล้วล่าสุดมีการเปลี่ยนตัวละไม่ให้บิ๊กโจ๊กดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยตรงนี้คือยังไงครับ
คือพิมพ์เขียนไว้ใน Facebook นะคะพิมพ์ไม่ทราบพิมพ์ก็ทราบข้อเท็จจริงเท่าที่สื่อนำเสนอนั่นแหละแต่เอาเป็นว่าให้หลักไปอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะกรณีที่เป็นข่าวดังขนาดนี้พี่วีปกติเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนพนักงานสืบสวนหรือทีมดูคดีเพราะว่าอยากให้ต่อเนื่องแล้วก็ทีมที่เข้าไปดูคดีที่เป็นทีมแรกอะค่ะจะได้ข้อมูลมาค่อนข้างจะเยอะแล้วเพราะว่าหลักฐานน่ะมันเพิ่งเกิดเหตุการณ์สดๆถูกไหมคะหลักฐานหลายๆอย่างมันยังอยู่แล้วก็มันจะมีแนวทางการพิจารณาอยู่ พิมพ์มองอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะว่าการที่จะเปลี่ยนชุดสืบสวนในคดีที่มีความสนใจหนักมากๆเลยเนี่ยหนีไม่พ้น2ประเด็น1ไอ้คนที่ทำชุดแรกเนี่ยมันตรงไปตรงมามากเกินไป ฟันไม่เลี้ยงเลยขอไม่ได้เลยเฮ้ยคนนี้เด็กพี่คนนี้ผมขอไม่มี จะลูกน้องใครเด็กนายไหน ฟันหมดไม่ยั้งด้วย หรือ2เฮ้ยไอ้นี่เนี่ยตั้งประเด็นเอาไว้แล้วดูเหมือนจะเป็นการช่วยเหลือหรือเป่าให้ลูกน้องให้คุณขอมาหรือให้ใครก็ได้เนี่ยดูโทษมันจะเบาบางลง พิมพ์มอง2ประเด็นตรงนี้แต่พิมพ์ไม่ได้กล่าวหานะคะ
อืมอืม
มันคงจะมีอะไรลึกๆกว่านั้นแต่ว่า
ครับ
บิ๊กก้องเนี่ยไปราชการพอดีช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยคือต้องยอมรับก่อนว่าทางหลวงอยู่ภายใต้สังกัดของกองปราบกองปราบอยู่ภายใต้สังกัดของสอบสวนกลาง ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคือพลตำรวจโทจิรเดช จิรภพภูริเดชค่ะไอ้ช่วงเกิดเหตุเนี่ยไปราชการต่างประเทศ และพื้นที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ภูธรภาค7แล้วกำนันนกเนี่ยเอาจริงๆก็คือผู้มีอิทธิพลนั่นแหละไม่ต้องปฏิเสธเลย ถ้ามีการแค่ขนาดวันงานนะคะตอนนี้ตำรวจ6นายที่ช่วยเหลือเนี่ยยังอยู่ในห้องขังเลยแต่อยู่ที่สมุทรสงครามแล้วเวลาไปสอบก็ต้องไปที่นครปฐมที่ภูธรภาค7ดังนั้นเนี่ย เอาละในการโอนคดีกลับมาเนี่ยบิ๊กก้องให้สัมภาษณ์หลังจากกลับมาจากต่างประเทศว่าเพื่อความสะดวกในการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆแล้วก็ จะได้ปลอดเรื่องของผู้มีอิทธิพลท่านใช้คำนี้เลย
อืม
ก็เป็นสิ่งที่เราก็คาดได้ค่ะแต่ทีเนี้ยเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นเนี่ย
ครับ
คนก็ไปจับตาดูว่าเอ๊ะจะเกี่ยวข้องกับการตั้งผบ.ตร.หรือเปล่าเพราะตอนแรกมีข่าวว่าพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์อาวุโสอันดับหนึ่งอาวุโสโอเคอันดับหนึ่งเนี่ย อาจจะต้องไปนั่งเก้าอี้เลขาสมช.ค่ะ
อืม
เพื่อจะเปิดทางโล่งทางสะดวกแล้วพิมพ์ก็ไม่รู้หรอกจะเป็นบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อหรือบิ๊กอะไรอีกท่านหนึ่งอันดับ3ขึ้นมาเนี่ย
อืม
แต่ปรากฏว่าดูท่าแล้วพลตำรวจเอกรอยคงจะไม่ไปเพราะกลัวจะซ้ำคดีกับคุณถวิลเปลี่ยนศรี
อืม
ตอนนั้นย้ายคุณถวิลแล้วเอาคุณวิเชียรพจน์โพสีผบ.ตร.น่ะมานั่งเก้าอี้สมช.แล้วก็ย้ายไปเป็นปลัดคมนาคมก็เก่งแหละขอไปพูดไม่พูดจาไม่พอเป็นผบ.ตร.ที่เก่งมากแล้วเปิดโอกาสให้คุณเพรียวพันธ์ดามาพงษ์ไง พี่ชายคุณหญิงพจมานขึ้นมาเป็นผบ.ตร.
อืม อืม
คดีนี้แหละค่ะทำให้คุณยิ่งลักษณ์หลุดจากเก้าอี้นายก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีเสียงเตือนกันไปว่าระวังนะ
อืม
ถ้าไปย้ายสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้อาจจะทำให้ นายกเศรษฐามีปัญหาก็เป็นได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอีลุงตุงนางกันไปหมดแล้วก็ทั้ง บิ๊กโจ๊กเองก็ฟันไม่เลี้ยงเลยจะทำโน่นทำนี่คือเห็นไหมท่าแบบว่าบิ๊กต่อเองก็ลงพื้นที่ไปเพราะว่า ตัวของผู้กำกับเบิ้มเป็นลูกน้อง
อืม ครับ
แต่คือเราก็ไม่ได้บอกว่าท่านเข้าข้างใครอะไรยังไงนะคะคือตำรวจอะ
อือฮึ
มีความเป็นพวกเป็นพ้องกันสูงมาก
ครับ
ถ้าเวลาเขาสามัคคีกันนะพี่วีเขาช่วยได้หมด
อือฮึ
เขาดูแลกันได้หมด <laughs> เขาดูแลกันได้หมด <laughs> แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแค่ตำรวจทำงานพี่วี
ครับ
ไอ้คดีไอ้ของอะไรล่ะไอ้ที่เข้าคุกไปไอ้ที่เป็นพนันนะคะ
อืม
ที่ไปฆ่าไปเผาไอ้สวนงูอ่ะ
อืมอืมอืม
ตู้ห่าวอ่ะ
อืมอืมอืม
ไปเผาสวนงูอ่ะ
อืม
ไอ้คนก่อเหตุแล้วมันหนีคดีมาเป็น10 ปีอ่ะ
ครับ
ไปตามจับได้จ้ะ
อืม
นี่คือมันมีความซ้อนกันอยู่ดังนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเกมจะจบยังไงแต่รู้ว่าถ้าไปถึงมือสอบสวนกลางเมื่อไหร่นะคะ
ครับ
พิมพ์ค่อนข้างมั่นใจ
อืม
แต่ คำว่ามั่นใจคือมั่นใจว่าจะทำอย่างตรงไปตรงมาคือมันก็ต้องแฟร์พอว่าโอเคตำรวจเนี่ยอาจจะมีที่ผิดแต่ก็ต้องไปดูเจตนาก่อนไอ้ที่ไม่ช่วยตอนแรกเพราะอะไรแล้วไปช่วยตอนหลังเนี่ยมันอะไรยังไง
ครับ อืม ครับ
เราก็ไม่ได้โทษไปหมดทุกคนแต่มันก็มีคำถามว่าอ้าวและที่ไปบ้านกำนันไปทำไมกัน
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยบิ๊กก้องก็ต้องตอบสังคมให้ได้ด้วย
สองคำถามครับสารวัตรแบงค์จะได้รับความเป็นธรรมไหมกับสองคือจะมีกำนันนกสองสามอีกไหมครับนี่คือเป็นปัญหาที่มันเป็นโรคเรื้อรังของสังคมไทยเนาะ
ค่ะ หนึ่งที่มั่นใจว่าได้ค่ะ ไม่ปล่อยแน่นอนมัน มีคนพูดว่ามันเหิมเกริมเกินไปค่ะยิงตำรวจต่อหน้าต่อตาทิ้งขนาดนั้นถ้าไม่ทำให้เป็นตัวอย่างนะคะไม่ปรามไม่เชื่อไก่ให้ลิงดู จะมียิ่งกว่ากำนันนกอีกค่ะเพราะปัจจุบันมีกำนันนกอยู่แล้วค่ะมีมากกว่ากำนันนกด้วยค่ะแต่ว่ายังไม่
อืม
เหิมถึงขั้นยิงตำรวจตายคาที่ขนาดนี้อันนี้ขออนุญาตครอบครัวสารวัตรแบงค์นะคะที่อาจจะใช้คำแล้วทำร้ายจิตใจค่ะแต่ว่าเราชี้ภาพให้เห็นว่าอันนี้มันเกินไปเหิมเกริมเกินไปพี่วีคุณผู้ฟัง
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยคดีกำนันนกเนี่ยเท่ากับว่าสองเด้งค่ะนอกจาก จะใช้คืนความเป็นธรรมนอกจากต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้แล้วว่าเป็นการปรามด้วยว่าอย่าให้มันเหิมเกริมมากเกินไป
อือฮึ ครับ
ถามว่าจะหมดไปไหมพิมมั่นใจว่าไม่หมดค่ะแต่เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดถึงขั้นจริงๆพี่ไม่หมดไม่หมดเพียงแต่ว่าเขาก็จะไม่กล้าทำอะไรที่มันแบบนี่มันก็เกินไป
ครับอืม
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand